วิ่งตามกันครับ คนหนึ่งถอยคนหนึ่งเดินหน้าแม่แบบนี้ได้เปรียบกันครับได้เปรียบเสียเปรียบด้วยนะนี่ สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับเสียงท่านใดตัวพัฒนาเพจครับ ระบบใจหนุ่มต้นข้างเราพ่อจ่ายกับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานตัวครับ เบิ่งการสั่นกัน ว้า สั่น ไงกุ๊บ ขับรถไปขับรถมาระมัดระวังครับ จะรอความเร็วให้ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยว่าจะพาไปนั่งรถเกียรติ เพิ่นถอยหนีซ้ำ คุณเกียรติไง เดี๋ยวกำลังถอยไปอยู่ รถใหม่ๆครับ ราคาเจ็ดแปดล้านนี่โอ้บ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้อง เสียงไม่มีเสียงเงียบครับ เอา คุณ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปขอขึ้นนะเพิ่นครับ ร้อยสี่สิบ จี ซี ว้า นิ่มแห้ง นิ่มเกิน ไปแล้ว ได้ยินเสียงพัดลมครับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ เดี๋ยวจะทำการขึ้นไปกวนเขา <laughs> เอาไปใส่ละบ้านี่ โอ้ดังดีครับ ตูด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  ไม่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 อะไรก็ดีเงียบไปหมด พาไปเบิ่งน้ำเนี่ย ไปเบิ่งน้ำเนี่ยอยากเบิ่งการขับด้วย อู้ไม่ไม่เนี่ยมันยังก็ดีเนาะครับขึ้นมารบกวนไอ้ายใช่เพิ่น นี่ เบิ่งการ เบิ่งการขับกัน
ว่าในแห่งวันในกบไปว่า
โอ้ยแอร์เย็นดีขนาดครับ นี่ เบิ่ง ดึงนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย แต่รถเฮาเนี่ยดึงแล้วก็บ่ไปครับ เบิ่งรถเพิ่นครับ เย็นดีขนาด ไม่ธรรมดานะมีไม้ด้วยนะ ความเร็วไม่ขึ้นพร้อมเศร้า
สองเครื่อง
ฮะ
สองเครื่อง
รอบเครื่องมันอ่ะ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้จังไม่
โอ้ตัวนี้ไม่ ตัวนี้รอบเครื่อง นี่มีรอบเครื่องครับ ไม่เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันมันเดี๋ยวพอพันเลย
ฮะ
พอพอเดี๋ยวพอพันก็เดี๋ยวพอพันชั่วโมงอยู่
<laughs> โอ้ ไอ้เบิ่งอุปกรณ์การ ผู้ใดสิขับรถเกียร์ก็ต้อง เป็นคนที่เก่งในนิ้วครับ ต้องนิ้วไว เออ มันไม่ได้ใส่ที่นิ้วกลางนิ้วเดียวครับ <laughs> ใส่หลายนิ้ว ใส่วัสนิ้ว นี่ นี่ขึ้นทางนี้เลย เบิ่งการขึ้นโอ้ โหดไล่ ปีนขึ้นเลย เอา เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ รถเพิ่งได้เก้าร้อยสามสิบเก้าชั่วโมงนะครับ คันนี้ไม่กระมูนอนในสามคันนี้เนาะ จะคันนี้นี่สองสาม
สองครับ ขั้นที่สามวันเดียวครับ
เห็นร้อยสี่สิบคันหนึ่ง
ขั้นที่สามร้อยสี่สิบสี่
กด เบิ่งก่อน เป็นไรเราไรรถบด รถบดเราแพ้เปรียบไว้เราอยู่ตากแดดเลย <laughs> ตัดหลังสะดลงมากัน โอ้ครับสบายครับไม่มีคาดครับ นี่ไม่มีคาดนะ ของเจ้าของก็เหยียบคาดจนว่า ขับรถเกตเนี่ยสายตาต้องไวนะครับ มือต้องไวพร้อม มือมือหนึ่งกะประคองไว้ มือสองกะ คอนโทรลแล้วก็จับพวงมาลัยนำ ต้องให้ทันนะครับ นี่ เบิ่งไงแล้วครับ
เฮ็ดอยู่สามมื้อแบกนี่
อะมองไหน
<laughs> มองนี่ละเบิดแต่มัน สองร้อยสามร้อยลิตรแต่บอก
บ่ทันไปใส่มาใส่บ่
ครับ
โอ้
หน้ามันออก เตือนเลย นี่เตือนสุดท้ายคือเด็ก บ่แล้วนี่เปลี่ยนดินบ่เนี่ย
<laughs>
บ่อยู่ล่ะ
ดินบ่ดีป่ะ
ดิน
มันอมน้ำป่ะ
หน้ามันมาเดียวตั้งแต่หน้า
เออมันมีน้ำครับ ขนาดเฮ็ดกั้นไว้แล้วก็ยังเขาใหม่แต่มันอมมาแต่โดนแล้วเนาะ
ครับ ยังงอมอยู่บ่
ไอ้แล้วกบเลยกันบ่ได้เราว่าสิทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนดิน เอา บ่มันครับบ่มันครับง่ายบ่ได้เด้นี่ ยากอยู่หน่อยเนาะ ที่แรกก็เอาจนหวายกันแล้วบ่ <laughs> เศร้าแล้วเศร้าอีกจานแหลงเบิ่งคลิปบ่ต้องอยากได้เด้อลูกพี่บ่มีเงิน บ่ต้องถามหา กันอยากมีวาสนานั่งกับว่าพี่มาหาอ้ายเพิ่นพี่ โอ้ธรรมดาครับระดับน้ำเขาแถมมาให้บ่ โอ้บ่เมียน
เอามาใส่อีก
ไม่ใช่ผมรู้ว่าแต่มาน้ำรถ
ลองเก่ามันระเบิดเดี๋ยวมันหอนบ่ครับ
โอ้เหียเลยเราเหียเลยเดี๋ยวยังเก็บให้เรา
เดี๋ยวมันหอนเดี๋ยวก็เองสิ
เรามีระดับน้ำนำครับ พอหลายแล้วบรรยากาศเมืองไทยก็ได้ โอ้ วันนี้ผมบ่มีเวียกครับ มากวนอายเพิ่น
มันยังคันหนึ่งตักอยู่ซื่อ
เสียตรง มาขอเหรียญนำ แต่ว่าได้บ่อหินมัน เบิ่งการขึ้นกัน สวบ อ๋อบ่ได้ขึ้น ไปแล้วก็ถอย เบิ่งกระจกก็ดีนะรถยาว เอาบดก็บดตามครับ บดมาบดมา บดให้ดีบดให้ไว ของใหม่มันละ แห้งมันละนิ่มเนาะ ของใหม่ <laughs> นิ่มดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตะกี้ครับคันนะครับ
รถบดเหรอวะ
รถเกียร์
โอ้รถเกียร์ขั้นพุ่น
ครับ
นี่คือห้องทำงานครับนี่คือห้องทำงาน โอ้ รายได้บ่ธรรมดาพี่น้อง รายได้ก็ เยอะกว่าปริญญาตรีอีก ปริญญาตรีบางคนก็ อาจจะไม่ได้หลายปานนี้ครับ แต่มันยังนุ่มๆเลยนะ กดลงยังนุ่มๆ เอาเปลี่ยนที่กันไร มันต้องตามกันไปเรื่อยครับ ธรรมดาเกียร์ซ้ำนี่ใส่เกียร์อะไรเกียร์สาม
ที่สาม
ถอยมีจะเกียร์
ไว้มีสามเกียร์
ถอยมีสามเกียร์หนึ่งสองสาม เอาแล้วถอยมันก็ถอยหอนเกียร์เจ็ดหรอ <laughs> นี่ต้องต้องดูไม้มีดนะครับ ต้องเบิ่งไม้มีดว่ามันตั้งไม้มีดจังได
นี่มีแต่ข้าวเดียวน้ำออกนะ
<laughs>
ไมโครกระต่าย
ฮะ
ไมโครกระต่าย
กันไหน โอ้จอดดีดีวะ เบิ่งการปรับใบมีดครับ
เขียนเขียนตัวเดือนขาด
ใบมีดเพิ่นสั่งได้ตั้งใจขนาดครับ เจ็ดแปดล้าน แค่กระดิกนิ้วใส่ซื้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว เบิ่งการขับก่อน ถ้าก็เก่าหน่อยก็ ดึงกันว่า เอารบกวนแค่ซ้ำนี้ได้อลงนะบ้านนี่
ไปตัวคน
<laughs> ฮะ
ไปตัวคน
ไปตัวคน <laughs> เอารบกวนไอ้เพิ่นแค่เพียงซ้ำนี้ครับ มาเบิ่งเพิ่นทำการเกตขึ้นไปเบิ่งการขับของเพิ่นโอ้ยนิ่มครับ จับ แตะนิดแตะหน่อยไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบมีดไม่ว่าจะเป็นพวงมาหลอกมาอะไร รถเฮา แตะแล้วก็ต้องเหยียบคันเร่ง เพื่อจะไปได้มาได้ครับยากครับ <laughs> เออเอารถใหม่ๆก็อย่างนี้แหละนี่คือรถเกรดเดอร์ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ซี นะครับของแคทพี่น้อง คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องครับ โชคดีมีชัย เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ